สวัสดีค่ะ มาอีกวัดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหญิงพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักนะคะ กับวัดนี้กัน วัดนี้ชื่อวัดหุบบอน อ่า วนารามนะคะ
แค่ต้องการ
วัดหุบบอนวนารามนี่นะคะ ก็จะเป็น อ่า วัดในเขตพื้นที่ของ อ่า อำเภอศรีราชานะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ที่ อ่า ตำบลเดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อนเนาะ ว่าตำบลอะไรนะคะ วัดเขาหุบบอนวนาราม ตำบลเขา อ่า วันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลา เก้า นาฬิกานะคะ ก็จะมี อ่า พิธี อ่า อ่า ทอดกฐินค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะ คือสวยงามมากๆค่ะ เป็นทิวทัศน์สวยมากๆนะคะ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ดีมากๆค่ะ เอ ไอ เอส ใช้ได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นสัญญาณเสาโทรศัพท์นะ อย่างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเขตพื้นที่เขานะคะ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบริเวณวัดกันนะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำตกนะคะ แล้วก็เป็นแหล่ง อ่า ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ ก็จะเป็นแบบลักษณะ อ่า วัดนะคะ อ่า สวยงามมากๆเลย แล้วก็จะมี อ่า ศิลปะนะคะ ญี่ปุ่น อ่า ผสมอยู่ด้วยนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น อ่า ท้าวเวสสุวรรณอีกแล้วค่ะ นะคะ ท้าวเวสสุวรรณ เมื่อกี้เราก็ไปขอพรท่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้าง ข้างในกันนะคะ ขึ้นไปข้างบนกันว่า อ่า เป็นยังไง ภายในวัดนี่คือสวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ ภายในบริเวณวัดก็จะร่มรื่นมากๆนะคะ แล้วก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวหญิงพาเดินชมนะคะ บรรยากาศคือที่สุดค่ะ อธิบายไม่ถูกมันงดงาม จินดามณีใหญ่นะคะ ห้าอันดับตำรับเจิมมือระดับประเทศ ก็จะมีจินดามณีใหญ่พระสังเรียกทรัพย์ วัดหุบบอนวนารามนะคะ เปิดทุกวันเสาร์ ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ สำหรับคนที่จะมาเจิมมือนะคะ บริเวณวัดคือสวยงามมากๆค่ะ จะมีองค์ประดิษฐานของอ่ารูปหล่อนะคะ พญานาคค่ะ แล้วก็สามารถ ลอดถ้ำของท่านได้นะคะ เป็นเกาะอิฐถือปูนนะคะ เป็นลักษณะของพญานาคนะคะ สวยงามมากๆค่ะ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ยังยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณวัด สวยงามสุดลูกหูลูกตาค่ะ แล้วก็ สวย นะคะ ก็จะมีเสาบารมีหลวงปู่ซุงนะคะ หมายเลขหนึ่ง หกแปดนะคะ วัดหุบเขาวนาราม สามารถ อ่า ขอพรได้นะคะ ผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถลอดถ้ำพญานาคได้นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิต นะคะ ลอดถ้ำบารมีวาสนาขอเอานะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตลอดค่ะ เราไปลอดถ้ำอุโมงค์ด้วยกันนะคะ ถ่ายเป็นกล้องคู่นะคะ ก็ เอฟ ซี จะได้เห็นด้วยกันการลอดถ้ำนะคะ คือสวยงามมากๆค่ะ ภายในบริเวณนะคะ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะคะ ประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณถ้ำค่ะ สาธุค่ะข้าพระพุทธเจ้านะคะ มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมานะคะ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะ ข้าพเจ้าเป็นคนบึงกาฬค่ะ ติดลำแม่น้ำโขง ลูกหลานมากราบขอพรนะคะ ปู่ย่านะคะ พญานาคนะคะ ขอทานบารมีเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์นะคะ เปิดดวงการงานการเงิน เปิดโชคลาภบารมี เปิดทรัพย์สิน ขอเบิกบุญเบิก ทรัพย์สินที่ฝากไว้นะคะ ขอให้ลูกเป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัตินะคะ แล้วก็ได้มีเงินสำหรับการ สร้างบุญสร้างกุศลทำทานบารมีดูแลครอบครัวนะคะ สาธุ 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 เดี๋ยวหนูไปถ่ายอุโมงค์ก่อนนะคุณเพียว ไปแล้วนะ
ได้ล้วงล้วงได้เจอเจอได้ ฉันปวดเยี่ยว หมดตรงไหน แปดสิบสี่ตัวนี้นะ
เป็นวัดที่สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเขต เขตจังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอศรีราชา นะคะ ให้มา ทำบุญนะคะ เพราะว่าวัดยังต้องการการบูรณะนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สร้าง หลายๆอย่างอยู่ค่ะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ใครมีปัจจัยทำบุญตามกำลังทรัพย์เรานะคะ ก็ขอถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ ทำบุญนะคะ ให้วัด ตามกำลังเรานะคะ เราทำแล้วอย่าให้เราเดือดร้อนนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ได้บุญหมดค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆค่ะ เป็นวัดที่สวยงามสุดๆค่ะ พื้นที่บริเวณวัดเป็นเขานะคะ แล้วก็ สวยงามบริเวณด้าน บนมองลงไปข้างล่างนะคะ คือสวย สวยมากๆค่ะ สำหรับหญิงคือสวยมากๆนะคะ วัดนี้ วัดช่องลมว่าสวยแล้วนะคะ วัดนี้ก็สวยค่ะ สวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ จะมีกระดิ่งนะคะของท้าวเวสสุวรรณนะคะ เหมือนประตูสวรรค์เลยค่ะ สถาปัตยกรรมนะคะ เป็นรูปแบบของ อ่า ไทยโบราณนะคะ จะเป็นลักษณะของอ่า ศิลปะภาคกลางค่ะ บวกด้วยลานนานะคะ งดงามค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะ มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ ล้อมรอบนะคะ จนถึงบริเวณด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะนะคะ ตกแต่งเป็นลักษณะของ อ่า ประเทศญี่ปุ่น